ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ เกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะ ผมจะมาแจกโค้ดอีกแล้ว คือไม่ได้แจกนานมาก อันนี้ก็เป็นโค้ด skin ปืนนะครับ skin ปืนแบบ เยอะสัสเยอะเหี้ยไปในคำหยาบนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าไลโค้ดเลยครับ ใส่ตามผมดิ เออ รออะไรอ่ะ ไหนวะ นะผมหาโค้ดแป๊บนึงนะทุกคน โอเค ครับ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนภาษาก่อน P P C S P นะครับ แล้วก็ 8 V H Q แล้วก็ A 6 5 N ก็ U K D R นะครับ ใช้งานรหัสเลยครับผม เรียบร้อยครับ เป็นแบบ คือเป็นกล่อง skin ปืนที่แบบ จะว่าไงอะ คือเป็นแบบกล่อง skin ปืน ที่แบบเยอะมากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นี่ครับ เป็นไง อ้าว อะไรครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีโค้ดใหม่มาผมจะเอามาแจกอีกนะครับ บ๊ายบาย
Chegou a hora, solta o som.
ตบมือให้ไปหนึ่งจังหวะ
Chegou a hora,
ดอกไม้ให้ไป ครับทุกคน
solta o som.
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับผม